ตอนที่อยู่เมืองนอกผมว่าอ่าอาจจะไม่ได้ทำกับข้าวอ่าเองทุกวันผมก็ซื้อกับข้าวสำเร็จรูปมามาหุงข้าวเองแล้วก็มาทาน แบ่งทานหลายๆมื้อมันก็ทำให้เราค่อนข้างที่จะเออ save ค่าใช้จ่ายได้พอสมควรใช่ไหมครับอย่างบางทีผมเอ่อสมัยก่อนผมบางทีผมก็ไปซื้ออ่าหมูแดงมาอ่าสิบเหรียญสิบเหรียญกล่องหนึ่งก็ได้เยอะนะครับผมก็มาหุงข้าวเองแล้วผมก็แบ่งแบ่งทานเป็นสองสามครั้งสามสี่ครั้งใช่ไหมครับแล้วก็อย่างที่แถวที่เพิร์ธนะฮะแถว Curtin University ที่มหาลัยที่ผมเคยเรียนใช่ไหมครับก็จะมีคล้ายๆกับเป็น อ่า suburb นะฮะแล้วก็จะมีคล้ายๆกับห้าง discount store ใหญ่ๆใช่ไหมครับในนั้นก็จะมีร้านภัตตาคารอาหารกินนะฮะแต่ว่าจะขายแบบข้าวมันไก่กล่องนึงผมจำไม่ได้แล้วประมาณสองสองเหรียญนะนะครับก็อิ่มนะฮะก็เป็นข้าวมันนะฮะเต็มเต็มกล่องเหมือนกันนะครับแล้วก็มีไก่หน้าเจ้าของร้านน่าจะเป็นอ่าชาวมาเลนะครับบางทีผมก็ไปซื้อทีสามสี่กล่องสี่ห้ากล่องผมผมชอบสไตล์อ่าคล้ายๆกับไหหนาน chicken rice ก็คือคล้ายๆกับอ่าสไตล์ อ่าสิงคโปร์หรือว่ามาเลก็คือเขาจะใช้ไก่ใช่ไหมฮะกับข้าวเสร็จแล้วก็จะมีน้ำราดนะฮะ น้ำราดก็อร่อยนะฮะคล้ายๆกับน้ำมันงาผสมนะฮะ ขอบคุณคุณกิตด้วยนะครับขอเป็นกำลังใจให้ครับ อ่าคนเรามีทั้งกรรมดีและชั่วอะไรจะส่งผลตอนไหนไม่มีใครทราบได้ครับเอาใจช่วยนะครับกราบขอบคุณคุณกิตเป็นที่สุดเลยนะครับนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับกราบขอบคุณแฟนรายการประจำทุกๆท่านเป็นที่สุดเลยนะครับผมก็พยายามทำดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า อย่างตะกี้กลับมาถึงข้าวมันไก่นี่ช่วยเราได้เยอะนะครับเพราะว่าคุณคุณพ่อผมสมัยก่อนที่ช่วยส่งเงินไปก็ไม่ได้เยอะนะครับเอ่อเดือนนึงก็อ่าตีว่า let's say ประมาณไม่ไม่เกินพันเหรียญนะฮะสมัยก่อนพันเหรียญเนี่ยอ่าผมไปใหม่ๆเนี่ยผมจำได้หนึ่งเหรียญออสเตรเลียอยู่ที่สิบหกบาทเองนะครับ แต่มามาหลังสุดประมาณเกือบห้าปีก่อนที่ผมจะกลับประมาณสองพันอ่าหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ยมันโดดขึ้นมาเกือบสามสิบกว่าบาทก็ค่อนข้างสูงจากหมื่นกว่าบาทก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเกือบสามหมื่นต่อหนึ่งหนึ่งพันออสเตรเลียนดอลลาร์ใช่ไหมครับแต่สมัยก่อน หนึ่งพัน เนี่ยผมผมอยู่สบายเลยนะครับ หนึ่งพัน เนี่ยผม ผมแบ่งเป็นอ่าค่าเช่าอพาร์ตเมนต์นะครับตกผมไปเช่าประมาณตก week หนึ่งเนี่ยประมาณสักแปดสิบเหรียญ หรือว่าบางบาง week ก็บางบางที่นะฮะอาจจะ week หนึ่งเก้าสิบเหรียญเดือนหนึ่งก็ประมาณเก้าเก้าสี่สามเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกก็ประมาณอ่าสามร้อยหกสิบนะฮะเหรียญนะฮะที่เป็นค่าเช่านะฮะเสร็จแล้วก็รวมค่าน้ำค่าค่าแก๊สกับค่าค่าไฟด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าน้ำไม่เสียมั้งฮะ จะเสียค่าแก๊สกับค่าไฟรวมกัน อย่าง อย่าง อย่างที่ออสเตรเลียจะ มัน มัน มันก็ดีนะครับผม ผมยังอยากให้เมืองไทยเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ คือระบบแก๊สมาแบบเป็นท่อเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ อ่า ระบบไฟระบบแก๊สมาแบบเป็นท่อ แล้วก็ที่ห้องน้ำก็จะมีฮีตเตอร์ใช่ไหมฮะ เวลาเราเปิดน้ำมันก็ฮีตเตอร์มันก็จะทำงาน ไอตัวฮีตเตอร์มันก็จะแบบปุ้งแบบเหมือนกับกระชากไฟปุ้ง ไอตัว ไอตัวตรงกลางมันก็จะเหมือนกับเป็นไฟพุ่งขึ้นมา แล้วก็ทำใช่ไหมฮะ เราก็อาบน้ำ แต่ข้อเสียของเราคือผิวมันจะแห้ง แล้วมันจะคันมากเลยใช่ไหมครับ พอเราอาบน้ำโดยใช้น้ำที่มาจาก เอ่อ ฮีตเตอร์นะฮะ ผิวเราจะคันก็ต้องทาครีม แล้วที่เพิร์ธที่ออสเตรเลียที่ผมอยู่เนี่ย แรกๆผมก็ไม่ค่อยได้ทาครีม มันอากาศมันร้อนคล้ายๆเขาบอกว่าโอโซนโดนทำลายไปหน่อยนึงมั้งฮะ แล้วก็เลยแสงแดดลงมาผ่านตรง เหมือนกับชั้นบรรยากาศเนี่ยโดนทำลายไปแล้วทำให้แสงแดดลงมา มันก็มาโดนเวลาเราเดินเนี่ยโอ้โหมันร้อน ร้อนแบบยิบยิบเลยนะฮะ ของเรามันร้อนชื้นใช่ไหม humid นะฮะ แต่ที่นั่นแบบร้อน dry ฮะ แห้ง เราก็ต้องใช้ครีมที่มี ยู วี protection ด้วยนะฮะ เราก็ช่วยทำให้เราค่อยๆ เออ ไม่ ไม่ ไม่คันมากใช่ไหมครับ อย่าง อย่างเพื่อนผมครั้งหนึ่ง ขำ ขำก็ขำนะฮะ แล้วก็สงสารก็สงสารนะฮะ ก็เดินกันกับผมนะฮะ ก็เดิน เดินจาก อ่า ตรงท่ารถเวลลิงตันนะฮะ จะไปคล้ายๆกับไปหอ หอสมุดไปอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ใส่วันนั้น โอ้ย เพื่อนผมใส่ ใส่ซะเท่เลยนะฮะ ใส่เสื้อคล้ายๆบองบาเช่ เอ่อ เสื้อ เสื้อแบบมันๆอะไรเงี้ยนะ มองตระกูลหรืออะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็เดินกับผม โอ้ยดี เดินกันคุยกันคุยกัน ทำไปทำมา นก นกนางนวลนะฮะ นกนางนวล มาถึงก็ถ่ายใส่หลังเพื่อนผมเต็มๆเลย ศีรษะลงมาถึงหลังเลย แพะ โอ้ กว่าจะวิ่ง พาเพื่อนไปล้างที่ห้องน้ำ ก็เลยหมดมูดเลยนะฮะ แบบกำลังจะเดินไปเที่ยว เจออุจจาระนกเข้าไปเต็ม เต็มเต็มเลยนะ เพื่อนเขาก็เซ็งเลย เราก็บอกเออน่าไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าก็ถือว่าเป็นโชคละกัน ผมว่าเขาก็บอกอย่างนี้มัน มันก็ไม่ดีนะ <chuckles> เพราะมันเลอะเต็ม เต็มศีรษะเต็มอะไรหมดเลยใช่ไหมครับ เราก็ว่าเออ มันผ่านไปแล้วนะ เดี๋ยวไปล้างล้างกันละกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ก็ ก็ ก็เหมือนกับตลกแต่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ตลกอะนะฮะ แล้วก็มีประสบการณ์มากมายใช่ไหมครับ เพราะว่าอย่างมีคาสิโนมีอะไรต่างๆใช่ไหมครับ แต่ว่าที่นั่นจะ strict มากเลยนะครับ ถ้าอายุไม่ถึงสิบแปดห้ามเข้าเลยนะครับ ถ้าเข้าไปเนี่ย ถ้าเขาจับได้ อื้อหือ เขาเรียกตำรวจมาเลยนะ แล้วก็ต้อง อ่าตำรวจก็จะพาไปที่ อ่าสอนอแล้วก็เรียกโฮมสเตย์มา guardian มารับนะฮะแล้วก็ต้องเซ็นเอกสารเซ็นอะไรใช่ไหมครับก็ค่อนข้างที่จะ <coughs> ค่อนข้างที่จะ strict พอสมควรใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะขอดูเวลาเราไป ขอดูพาสปอร์ตเวลาเข้าไปที่อ่าคาสิโนใช่ไหมครับอย่างอย่างอย่างของผมนี่ ค่อนข้างอ่าอ่า อายุมาก มากกว่าใบหน้านะฮะอาจจะดูดูมีอายุหน่อยก็เลยตอนนั้นผมไปประมาณสิบแปดเขาก็ไม่เคยขอตรวจผมนะฮะเขาเหมือนกับผมอาจจะอายุ อ่าพอพอสมควรแล้วอะไรเงี้ยก็มีมีพี่ท่านหนึ่งที่ผมท่านท่านเอ็นดูผมนะฮะท่านเป็นคน อ่าท่านเป็นคน อ่า กัมพูชานะฮะแต่ท่านท่านย้ายไปอยู่ที่ที่เพิร์ธนานแล้วนะฮะแล้วท่านก็มาช่วยทำงานที่ร้านภัตตาคารฮ่องกงนะครับสมัยก่อนเนี่ยอย่างพวกเพื่อนๆจะไปทานร้านอ่าคุณลุงท่านหนึ่งนะฮะท่านท่านทำ สเต๊ะนี่อร่อยมากเลยนะฮะสเต๊ะสเต๊ะร้อนนะฮะ ไฟกระทะไฟกระทะร้อนอ่ะนะสเต๊ะอุ้ยอร่อย และที่ออสเตรเลียก็ เวลาทานข้าวนี่เขาจะมาเป็นกระติกนะฮะเป็นโบ เราก็อาจจะไปสั่งทีหนึ่งกระติกสองกระติก แล้วก็พี่ท่านนี้ท่านก็บอกว่าท่านท่านท่านเคยอยู่เมืองไทยนิดหน่อยแล้วท่านก็ย้ายมาอยู่ที่เพิร์ธแล้วท่านเห็นผมท่านก็ถูกชะตาท่านก็มาคุยทีแรกผมเพิ่งอายุสิบแปดเองนะท่านบอกว่าเออเป็นยังไงแต่งงานหรือยังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับท่านมองผมยี่สิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะผมบอกโอ้ยังเลยเพิ่งสิบแปดเองครับอะไรอย่างเงี้ยท่านบอกเออเหมือนเหมือนกับดูแบบมัน มันแบบดูผมก็ไม่อยากพูดอายเหมือนกับภูมิฐานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับดูแบบภูมิฐานดูอะไรเงี้ยดูแบบ ดูแบบเออเหมือนกับ แก่แก่เกินตัวอะไรอย่างงี้นิดนึงแต่ท่านก็ใจดีนะครับแล้วเวลาไปทานก็จะเจอท่านก็นั่งคุยกับท่านสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ทานข้าวหรือบางทีหลังๆเราก็โทรไปสั่งท่านท่านก็สั่งให้คุณ uncle uncle ลีทำทำทำเสร็จผมก็ค่อยแวะไปรับอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราก็อยู่อ่าอพาร์ตเมนต์ที่อยู่กับเพื่อนๆเนี่ยไม่ไกลกันมากแล้วก็มาง่ายแล้วเวลาไปทานกันเนี่ยมันแชร์ค่าอาหารเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกหน่อยใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าถ้าเราไปทานคนเดียวเนี่ยมันจะสูงใช่ไหมฮะแล้วก็ผมผมแปลกใจนะครับอย่างอ่าพวกเบอร์เกอร์นะคะที่ที่ออสเตรเลียไม่ใช่ว่าผมผมอวยนะฮะแต่มันมันมันรสชาติจะไม่เหมือนกับของในในในเมืองไทยนะฮะผมผมลองทานดูนะฮะไม่เสียดาย ผมไม่ได้ทานเนื้อนะครับอย่างอ่าฮังกี้แจ็คก็อร่อยใช่ไหมครับ แต่ผมผมอย่างมากผมก็ทานได้แค่ไก่ใช่ไหมครับแล้วก็ แล้วก็เอ่อแม็กอย่างเงี้ยครับผมก็จะทานได้ไก่อะไรเงี้ยแล้วก็รสชาติก็ เฟรนช์ฟรายก็อีกแบบหนึ่งรสชาติก็อร่อยดีเราก็ทานแล้วเราก็ชอบ อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ที่ทานประจำเพราะว่าบางทีเซตหนึ่งประมาณอ่าสี่เหรียญสามเหรียญกว่าสี่เหรียญก็ค่อนข้าง save ค่าใช้จ่ายเราได้พอสมควรใช่ไหมครับเราก็ เดินมาทานในตัวเมืองเสร็จแล้วก็เดินกลับไปที่ห้องสมุดอะไรอย่างนี้นะฮะเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเราได้เยอะเพราะว่าเราก็ต้องบริหารค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนใช่ไหมครับอย่างที่บอกคุณพ่อให้ประมาณสมมติว่าหนึ่งหมื่นเอ่อหนึ่งพันเหรียญใช่ไหมครับเราเจอค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟเข้าไปเนี่ยก็เกือบสี่ร้อยกว่าเหรียญแล้วใช่ไหมครับค่ากินผมก็ตีว่าวันหนึ่งผมกินสมมุติถ้าผมกินวันละสิบเหรียญ เดือนหนึ่งก็สามสามร้อยแล้วใช่ไหมครับมันก็จะเหลือค่าเบี้ยใบ้รายทางอีกนิดนึงให้เราต้องซื้อของใช่ไหมครับแล้วสมัยก่อนผมผมก็ชอบซื้ออย่างเงี้ยนะฮะจะมีทุกอย่างสองเหรียญผมว่าดีเหมือนกันนะครับที่เหมือนกับตอนนี้ของเราทุกอย่างยี่สิบบาทใช่ไหมครับแล้วก็ช่วยเราได้เยอะอย่างถุงเมืองจีนนะฮะผมซื้อไว้หลายๆใบเลยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องการการอยู่อาศัยเช่นกันนะครับผมไปอยู่ที่เพิร์ธนี่ผมย้ายเป็นสิบสิบที่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบบางทีก็เหมือนกับ ต้องต้องใช้สมาธิพอสมควรใช่ไหมฮะแล้วก็เหมือนกับเป็นคล้ายๆกับกึ่งๆโรคโรคจิตนิดๆนะฮะบางทีแบบ กำลังจะสอบอย่างเงี้ยนะฮะแล้วผมอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ที่ผมอยู่ถ้าผมอ่านหนังสือแล้วผมไม่มีสมาธิเลยนะฮะมันก็ทำให้ผมแบบบางทีเสียงรถเสียงอะไรมาแล้วมันทำให้ผมไม่สามารถที่จะคาด แบบ ไม่มีสติไม่มีสมาธิในการที่จะอ่านหนังสือได้เลยนะครับคุณพ่อยังหัวเราะผมเลยผมก็บอกป๊าตอนวันนี้สองสามวันนี้ผมบางทีแกโทรหาผมหลังๆถึงมีมือถือใช่ไหมครับมือถือสมัยก่อนก็รุ่นที่ที่เมืองไทยเราดังๆสามสามหนึ่งศูนย์หรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับเราก็ใช้ประมาณรุ่นนั้นเหมือนกันผมก็มาซื้อที่เมืองไทยแล้วผมผมผมซื้อที่นั่นเพราะว่าที่นั่นแล้วก็มาพร้อมโปรโมชั่น เดือนหนึ่งตกประมาณอ่าเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าเหรียญมั้งฮะก็คือได้เครื่องแต่ว่าต้องใช้ contract ประมาณปีหนึ่งมั้งฮะก็ได้โทรฟรีประมาณห้าสิบเหรียญมั้งฮะแล้วก็เราเราก็โอเคซื้อเป็น Ericsson ตอนนู้นใช่ไหมครับบางทีคุณพ่อโทรมาบอกอ่ะตอนนี้อยู่ไหนบอก <laughs> ผมมาเช่าโรงแรมอยู่นะป้านะเขาบอกอ้าวแล้วไปอยู่ทำไมตามโรงแรมผมมันไม่มีสมาธิเลยป้าผมจะสอบแล้วเนี่ยแล้วก็เหลือตั้งสามสี่วิชาที่ผมยังอ่านแล้วผมอ่านไม่รู้เรื่องเลยมันไม่มีสมาธิแล้วก็เออไปอยู่โรงแรมมันยังพอเงียบๆหน่อยใช่ไหมฮะมันเป็นห้องห้องห้องเราก็โรงแรมผมก็ไปเลือกโรงแรมที่อยู่ในตัวเมืองเพิร์ธนะนะฮะก็ไม่ผมเลือกแบบไม่แพงมากนะครับคืนนึงก็หกเจ็ดสิบเหรียญอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ผมบอกถ้าถ้าผมไม่อยู่ผมผมบ้าแน่เลย เพราะอย่างอ่าอพาร์ตเมนต์ที่ผมอยู่แบบติดถนนใหญ่ก็มีใช่ไหมครับ แล้วเสียงรถอ่ะเยอะมากเลย เสียงรถเสียงอะไรแล้วมันเข้ามา ก็ทำให้ผมอ่านหนังสือไม่ได้ พ่อก็เลยพ่อกับแม่ก็เลยหัวเราะ <chuckles> ว่าเออแล้วแต่แล้วกันจะทำอะไรก็ทำไปใช่ไหมฮะ ผมก็ มาเช่าโรงแรมอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะฮะเวลาจะสอบแบบจะต้องมีสอบแบบจะผมแบบพยายามแบบไม่อยากให้ตก เพราะตกโอ้กว่าจะเรียนซ่อมมันก็ลำบากใช่ไหมครับ หรือว่าต้องลง summer ลง winter ใช่ไหมครับ ผมก็พยายามบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเออขอผมแล้วกัน ผมก็มาอยู่โรงแรม อาจจะดูตลกนะฮะ แต่ว่ามันช่วยได้เหมือนกันนะฮะ มันก็เออยังมีสมาธิ แล้วก็อย่างน้อยๆก็มีแอร์ด้วย เราก็เออเย็นๆใช่ไหมฮะ แล้วก็มีสมาธิในการอ่าน พอหิวเราก็เดินออกมาหาของทานในตัวเมืองเพิร์ธก็มีร้านอาหารที่ทานประจำเยอะนะครับ อย่างร้านซามูไรนะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นนี่ฝากท้องไว้เป็นประจำเลยนะครับ ที่เคยเล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบ เพื่อนสนิทผมท่านหนึ่งนะฮะ โอ้ตอนนั้นร้องไห้เลยนะฮะ เพราะว่าเขาเขาแบบเวลาเขาตอนตอนพี่สาวพาเขาไปที่เพิร์ธแล้วเขาก็ไปเปิด ไปเปิดอ่าแบงก์แต่เขาไม่ไม่สมัครไม่ใช้เป็น เอ ที เอ็ม เพราะฉะนั้นเวลา เขาจะเบิกเงินเขาจะต้องเอาพาสปอร์ตไปทุกครั้งครับ แล้วก็มีครั้งหนึ่งเขาก็เอาพาสปอร์ตไปด้วย แล้วก็เอาเล่มสมุด book bank ไปด้วย แต่เพื่อนผมอาจจะชอบเอามาเสียบไว้ตรงกระเป๋าหลังนะฮะ แล้วก็เราก็ทำไปวันนั้นเขาเขาก็จะไปเบิกเงินเสร็จแล้วก็มามาทำธุระเสร็จแล้วก็มานั่งทานร้านซามูไรคุณป้าเจ้าของร้านก็ใจดีนะครับเป็นเป็นคนญี่ปุ่นนะ นะฮะเราก็จะชอบไปกินซูชิมีไก่เทริยากินะครับไก่ทอดนะครับราดโซยุนี่อร่อยมากเลยนะฮะก็ไปนั่งทานกันประจำจนรู้จักกับท่านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ยิ้มยิ้มให้ท่านทุกครั้งเวลาไปเจอท่านที่ร้านนะฮะก็ไปสั่งก็ทานทานเสร็จแล้ววันนั้นกำลังจะกลับบ้านอ้าวเพื่อนบอกพาสปอร์ตหาย อู้ตอนนี้ยุ่งเลยไม่รู้จะไปหายหาไม่เจอไปเจอที่ไหนก็ได้คุณพี่คนไทยหลายๆท่านช่วยโทรไปที่อ่าสถานีรถรถนะฮะที่เราที่เพื่อนผมนั่งกลับบ้านก็บอกไม่มีใครเก็บได้แล้วตอนหลังก็บอกว่าเออต้องไปออกพาสปอร์ตที่แคนเบอร์ราตัวอ่าเมืองหลวงของออสเตรเลียก็บอกโอ้ไม่งั้นถ้าไปแคนเบอร์ราก็ก็ต้องตีไปแคนเบอร์ราแล้วเพื่อกลับมาเมืองไทยใช่ไหมครับเพื่อนก็บอกว่าถ้ากลับมาเมืองไทยคราวนี้ไม่รู้จะได้กลับมาก็คือถ้าจากคราวนู้นกลับมาเมืองไทยก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับไปอีกหรือเปล่าใช่ไหมครับ เราก็เศร้ากันเลยบอกอู้เสียดายยังเลยเพิ่งเจอกันไม่นานแต่เพื่อนคนนี้นิสัยดีแต่ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วก็เสียใจด้วยแต่ท่านใจดีมากๆเลยนะฮะเสร็จแล้วก็ตอนหลังก็เครียดไม่รู้ทำไงก็อาจจะต้องตามที่บอกก็เลยอาจจะต้องแวะไปแคนเบอร์ราหรือเปล่าเพื่อไปขออ่าออกเอกสารชั่วคราวเพื่อบินกลับมาทำพาสปอร์ตเมืองไทยอีกทีหนึ่งณตอนนู้นใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็อีกวันหนึ่งก็เลยมานั่งทานอาหารที่ร้านซามูไร ฮะคุณป้าท่านก็เดินมา คุณป้าท่านก็เดินมามองหน้าผม มองหน้ามองหน้าไปมองหน้ามาแสดงว่าท่านมองว่าผมกับเพื่อนผมคนนี้หน้าคล้ายๆกันซึ่งจริงๆแล้ว <laughs> เป็นไม่ใช่ญาติกันเลยนะฮะท่านก็มามองหน้าผม แล้วท่านก็มาเปิดพาสปอร์ต ท่านบอกว่านี่พาสปอร์ตคุณเปล่า ผมบอกไม่ใช่ครับของเพื่อนผมผมก็ดีใจใช่ไหมฮะท่านเก็บไว้ที่ร้านแต่ท่านท่านไม่ท่านไม่ได้ไปมองหน้าเพื่อนผมท่านกลับเห็นพาสปอร์ตเป็นหน้าผมแทน แสดงว่าผมกับเพื่อนหน้าคล้ายๆกันแล้วท่านก็บอกเออเนี่ยฉันเก็บในท่านก็บอกว่าเนี่ยเก็บพาสปอร์ตได้ ใช่ไหมของคุณเปล่าผมบอกโอ้ใช่เลยของเพื่อนผมครับอะไรเงี้ยก็ดีใจเพื่อนก็ดีใจก็เลยไม่ต้องไปแคนเบอร์ราก็เลยเก็บพาสปอร์ตตอนหลังก็เลยบอกเพื่อนว่า ต้องเก็บดีๆแล้วนะ เพื่อนเพราะว่าถ้าหายไปเนี่ยยุ่งเลยนะกว่าจะไปทำที่แคนเบอร์ราก็ลำบากใช่ไหมครับ ก็เป็นบรรยากาศที่เพิร์ธนี่ก็สนุกนะฮะเพราะว่าก็ค่อนข้าง ใช้ชีวิตอยู่ที่เพิร์ธเนี่ยห้าปี นะฮะอาจจะมีแรกๆกลับเมืองไทยบ่อยหน่อยแต่หลังๆก็เอ่อหนึ่งเนื่องจากผมผมอาจจะเครียดด้วยนะฮะเวลานั่งเครื่องบินเพราะว่าจากเพิร์ธมาเมืองเมืองไทยเนี่ยน่าจะถ้าจะไม่ผิดนี่หกชั่วโมงครึ่งอะฮะถ้ามีบางครั้งไปแวะ transit ที่สิงคโปร์ รอที่สิงคโปร์อีกด้วยก็มีนะฮะหรือว่าบางครั้งจากกรุงเทพมาภูเก็ตแล้วก็จากภูเก็ตตีมาที่เพิร์ธก็มีใช่ไหมครับแต่ถ้าบินตรงเลยก็ดีมันจะมีทั้ง Qantas Airlines Thai Airways อะไรต่างๆแล้วแต่เราใช้บริการใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็ได้ประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ได้ออกเมืองนอกแต่ว่ามันก็ไม่สนุกนะฮะเพราะว่าภาษาไม่ดีใช่ไหมครับมันจะเป็นประสบการณ์ชีวิตก็จริงนะฮะแต่ว่าวันที่ ก้าวเดินออกจาก gate นะฮะที่เรา <laughs> Immigration Gate ปุ้งแล้วก็ออกไปนั่งรอที่ห้องรับรองเพื่อจะบินออกไปสู่ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ที่เรา <laughs> ไม่เคยจากอกพ่อแม่ไปไกลใช่ไหมเราต้องไปโอ้โหสั่งอาหารก็ไม่เป็นนะฮะนั่งอยู่บนแควนตัส ท่านมาถามเราเราก็พูดไม่ค่อยจะได้ใช่ไหมครับว่าจะทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดทั้งดิกแล้วเปิดทั้งดิกอู้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับมันก็ทำให้เราค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์พอหลังๆพออยู่ไปอยู่ไปเราก็เออมันก็หนึ่งประหยัดค่าค่าเครื่องบินด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็แบบเบื่อต้องเดินทางมันตั้งหกชั่วโมงครึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อที่ถามก็คือเราก็อาจจะประหยัด เราอยากจะจบให้เร็วขึ้นเราก็พยายามลง winter ลง summer summer นี่ลงได้ประมาณสองตัวใช่ไหมครับ winter ลงได้หนึ่งตัวเพราะว่าระยะเวลามันน้อย summer อาจจะประมาณสองเดือน winter อาจจะประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมครับหลังๆผมยังเคยไปลงวิชา เกาหลีเลยนะครับเรียนสนุกดีนะครับแต่ตอนนี้ผมก็คืนอาจารย์ไปหมดแล้วนะฮะก็ได้ได้ได้คะแนนสอบดีด้วยนะครับเรียนวิชาเกาหลีก็ก็จะมีเพื่อนๆหลายๆท่านใช่ไหมฮะอย่างเพื่อนอ่าเพื่อนผมเป็นคนอ่าฮ่องกงอะไรเงี้ยบางท่านก็มาลงเรียนภาษาไทยก็เหมือนกับเป็นวิชาเลือกใช่ไหมครับเราก็เหมือนกับลงอ่า winter ก็เรียนประมาณเดือนนึงแล้วก็สอบผ่านก็เราก็จะได้วิชาเลือกขึ้นมาอีกหนึ่งวิชาด้วยมันจะมี วิชา วิชาหลักแล้วก็วิชาเลือกใช่ไหมครับ เราต้องเรียนให้ครบเท่าไหร่ถึงจะจบใช่ไหมฮะ แล้วก็มีเพื่อนบางท่านนี่ double degree เลยนะฮะ เรียนทั้ง double degree นี่โอ้เก่งมากเลยใช่ไหมครับ ผมเนี่ยแค่ทีแรกผมเรียนที่เพออ่าที่ TAFE College นี่ผมทีแรกผมจะเลือกเรียนบัญชี เพราะอย่างอยู่พาณิชย์ธนผมก็พอมีประสบการณ์ด้านบัญชี แต่พอเรียนเข้าจริงๆแล้วบัญชีมันก็หนัก ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น administration นะครับ แต่พอมาเข้าที่ Curtin ตอนหลังผมก็เปลี่ยนมาเรียนเป็นการเงินแทน ก็ยังพอประคับประคองตัวเองได้ใช่ไหมครับ ก็ยังพอจบมาได้ ใช่ไหมฮะ แล้วก็พอจบมาการเงิน ผมจริงๆ <laughs> ผมมีความตั้งใจแบบอยากจะทำงานเป็น marketing มากเลยนะฮะ ตอนที่ผมจบมาใช่ไหมครับ แต่มันก็มีเจอวิกฤตที่ปิดไป ห้าสิบหก ไฟแนนซ์ใช่ไหมฮะ เราก็ค่อนข้างที่จะหางานยาก ก็อย่างที่ได้เรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบก็ไปกับเพื่อนนะฮะ ไปสมัครงานเต็มไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็เพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ทุกผมไป ผมก็เตรียมเอกสารไปยื่นที่นั่นที่นี่ที่นั่นไม่มีใครเรียกเลยตอนหลังก็มาที่ตึกหุ่นยนต์แต่ใต้ตอนนี้เห็นบอกว่าจะทุบตึกไปแล้วนะฮะ ตึกหุ่นยนต์ก็เป็นที่แรกที่ได้มีโอกาสทำงานนะฮะ ก็ก็จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วใช่ไหมครับ มันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตในช่วงหนึ่งนะฮะ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว เราเรียนมามากมายเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม บี เอ ภาคภาษาอังกฤษที่มกรุงเทพ แต่สุดท้ายแล้วกับงานที่ชอบจริงๆ คือ อ่า นักข่าว นักจัดรายการวิทยุ ใช่ไหมครับ นักเล่าข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ที่เราพอจะมีประสบการณ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็คืออย่าง อย่างท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอาจจะชอบในแนวทางนี้ผมก็ต้องกราบขอบคุณ บางท่านอาจจะไม่ชอบในแนวทางนี้ผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณคุณกิตด้วยนะครับ คุณวิรัตด้วยนะครับ คุณป๊อปบางฝ้ายนะครับ คุณจารุณีด้วยนะครับ ต้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับ คุณน้ำนะครับ คุณข้าวมันปูนะครับ พี่จุนะครับ วิชยุทธนะครับ คุณณภาพรนะครับ คุณสมนึกนะครับ นะครับ ต้องกราบขอบคุณทุกๆท่านเป็นที่สุดเลยนะครับ ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ <laughs> คุณละอายนะฮะ ยังไม่รู้จะจัดได้อีกนานแค่ไหนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับ พักสักครู่ครับ